สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรยมลนรชาญค่ะ อยู่คณะศิลปศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิรดาวงศ์แพทย์ค่ะ มาจากคณะศิลปศาสตร์ สาขาการจัดการโรงแรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบวรัตน์แก้วศรีมาจากคณะสื่อสารมวลชนสาขาเทคโนโลยีสื่อการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุรศักดิ์กอบทอง คณะบริหาร สาขาการจัดการนวัตกรรมครับ
ทางกายภาพนะคะ น้ำก็จะเป็นสีใสค่ะ ส่วนกลิ่นไม่มีกลิ่นเลยค่ะ สะอาดน้ำสะอาดมากค่ะ แล้วก็ทางชีวภาพนะคะ ก็จะมีปลาค่ะ ปลาเต็มเลย
ค่ะ เราจะมาดมกลิ่นกันเลยนะคะ กลิ่นก็จะมีความเหมือนโคลนแล้วก็รากใบไม้กิ่งไม้ค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นที่คาวปลานิดหน่อยค่ะ เพราะว่าในบ่อนี้มีปลาค่ะ แล้วก็ส่วนสีนะคะก็จะสีออกสีเหลืองๆเหมือนใบไม้ที่แบบว่าเน่าแล้วอะค่ะ แล้วก็จะมีโคลนนิดหน่อยค่ะ
สีของน้ำมีความใสแทบจะมากแต่ก็มีขุ่นอยู่เล็กน้อยค่ะ แต่ว่าก็ใสใสค่ะ ใสวัดสิวัดชิมกันอะแปลกๆกลิ่นก็
กินให้ดูได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ เป็นแหล่งน้ำที่ยังไม่สกัดยังไม่ปราศจากสิ่งแปลกปลอมนะคะ
โอเค
แต่ว่ากลิ่นโอเคค่ะกลิ่นดี โอเคค่ะไปต่อ
น้ำที่เห็นนะครับขอดมกลิ่นกลิ่นคล้ายๆใบเตยนะครับ แต่ว่าน้ำค่อนข้างสีเขียวๆนะครับ แล้วก็มีขุ่นๆนิดหน่อย อยู่ในแก้วครับ
เราก็จะมาดูค่านะคะว่าอยู่ในระดับไหนค่ะ ความเป็นกรดเบสนะคะ ก็จะอยู่ในระดับที่ 7 นะคะ คือระดับปานกลางค่ะ ต่อไปเราก็จะมาใช้กระดาษเซคิริตนะคะ เพื่อวัดความขุ่นของน้ำค่ะว่าอยู่ในระดับไหน อันนี้นะคะน้ำก็จะอยู่ในขนาดระดับ 400 NTU นะคะ ความขุ่นเป็นความขุ่นมากค่ะ
นี่นะคะกรดก็จะอยู่ประมาณ 6 ค่ะ กลางๆค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาวัดความขุ่นของน้ำกันค่ะ ด้วยกระดาษเซคิดิตค่ะ ระดับความขุ่นนะคะ ที่เท่าตาเห็นนะคะ จะอยู่ประมาณ 80 NTU ค่ะ เป็นความขุ่นระดับปานกลางค่ะ
นี้จุ่มลงไปค่ะ ได้แล้วเราก็มาเทียบสีในชาร์ตที่เขาให้มานะคะ อันนี้ไม่ใช่ ก็ประมาณนี้นะคะ สรุปแล้วค่า pH ของน้ำที่หน้าตึกรปจะอยู่ประมาณ 7 นะคะ ตอนนี้จะความขุ่นจะอยู่ประมาณ 80 NTU นะคะ ประมาณนี้ค่ะ รอให้น้ำนิ่งสักครู่นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีความขุ่นปานกลางค่ะ
เอาขึ้นครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ จนกว่ากระดาษจะเปลี่ยนสีนะครับ แล้วเราก็นำกระดาษที่เปลี่ยนสีนะครับ มาเปรียบเทียบกับตารางของสีนะครับ ว่ามีความเป็นกรดด่างแค่ไหนนะครับ ก็จะสรุปนะครับความเป็นกรดด่างนะครับ คือเป็นค่ากลางนะครับ อยู่ที่หมายเลข7นะครับ จากที่เทียบตารางแล้วทำให้น้ำนี้สามารถกินได้นะครับ แต่ว่าต้องผ่านการฆ่าเชื้อไม่ว่าจะเป็นการกรองหรือการต้มนะครับผม ก็ถ้าดูจากสีดำนะครับ จะมีความใสอยู่ที่ 40 NTU นะครับ ส่วนถ้าเป็นสีขาวนะครับ ก็อยู่ที่ 80 NTU ครับส่วนนะครับถ้าน้ำใสเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกินที่ 25 NTU นะครับ ส่วนน้ำของเราเนี่ยจะอยู่ที่ระหว่าง 40 ถึง 80 NTU นะครับ ซึ่งจะมีค่าเป็นปานกลางครับผม
แล้วก็